โอเคนะครับเพื่อนๆก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ <coughs> ผมจะพาไปฟาร์มนกนะครับ ไม่ใช่นกฟีนิกซ์นะ นกฟีนิกซ์เราฟาร์มไปแล้วนะครับ นกเหมือนกันนะครับ แต่เป็น นกฮาปี้นะครับ มา เรามาดูกันนะครับว่า มันเป็นลักษณะยังไงนะครับ มัน อยู่เมืองนี้นะครับ เนี่ยนกอันเนี้ยครับ นี่เลยนะครับเลเวลห่างเราเยอะมากเลยนะครับ แต่ผมจะลองไปฟาร์มดูครับว่าผมจะได้เท่าไหร่นะครับ แต่ต่ำๆเลย rate มันก็ 90 ครับเนาะ ก็ประมาณนั้นนะครับ มันไม่ห่างเท่าไหร่นะ rate 90 ก็ถือว่าคุ้มอยู่ สิ่งที่มัน drop นี่ขยะมันแพงมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมมาดูขนนกก่อนว่ามันแพงแค่ไหนนะครับ ผมมีหรือเปล่าเนี่ย ขนนกฮาปี้มีนะครับ มี 190 อัน 480 เฮ้ย ขยะมันได้อยู่นะครับ ขยะมันพอไปวัดไปวาอยู่ ไป เราไปฟาร์มกันเลยนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมเลยนะครับ การ์ดตีธาตุลมนะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับ 2 ใบ โอเค แค่นี้นะครับ ส่วนอันอื่นก็เป็นการ์ดทั่วไปนะครับ เสื้อก็เป็นการ์ด crit damage 5% นะ เป็นการ์ดกิจกรรม เสื้อคลุมก็เป็นการ์ดกิจกรรมนะครับ รองเท้าก็เป็นการ์ด HP 10% นะครับ แฟรี่ก็เป็นการ์ด crit 10% แล้วก็โกก็เป็น การ์ดต้นไม้นะครับ แค่นั้นนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ ผมกะจะทำไอ้มดดาว เก็บตังค์อีกนานเลยนะครับ ไปฟาร์มกันนะครับเพื่อนๆ ส่วนเหมือนเดิมนะครับ ส่วนใครที่ไปไม่เป็นนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ไม่ <laughs> ผมจะทิ้งลิงก์อะไรล่ะ <laughs> ถ้าใครที่ไปไม่เป็นเดี๋ยวผมจะ เดินไปตั้งแต่เมืองพรมาจนถึงตรงนี้เลยนะครับ จะได้ชิวๆกันนะครับ ผมมาผิดละ มันต้องอันที่สอง นี่ จะได้แบบส่วนใครที่มือใหม่เด็กใหม่นะครับ ก็น่าจะมากันได้นะครับ เพราะว่าผมจะเดินมาเลยนะครับ นี่จุดที่ผมจะมาฟาร์มคือตรงนี้นะครับ นี่ไม่มีคน เอ้ย วันนี้มีคนว่ะ วันนี้มีคนฟาร์มนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ฟาร์มเป็นเพื่อนเขานะครับ เขาจะได้ไม่เหงานะครับ ฟาร์มคนเดียวมันเหงานะ จริงๆ เราต้องฟาร์มหลายคนนะครับ มันถึงจะไม่เหงานะครับ ไป ผมก็จะกินอาหารก่อน เอาวิ่งไวแล้วกันนะครับ วิ่งไวผมไปไหนละ นี่วิ่งไว ผมจะกินแค่4ดาวครึ่งนะครับ โอเค จากนั้น ผมก็มากินเด็กอีก2ขวดเด็ก B นะครับ แล้วก็ AGI อีก2แล้วก็อันนี้อีก4เฮ้ยไม่เอาดีกว่าแค่นี้ก็พอนะครับแล้วก็กดธาตุดินนะครับ อีก4นะครับ แล้วก็กด โซ่คูณ4อีก2นะครับโอเคมาลุ้นกันนะครับว่าผมจะได้ มันวิวเท่าไหร่119ผมจะได้ ได้การ์ดหรือเปล่านะครับแมตช์เนี้ยการ์ดมันเป็นการ์ดฟ้านะครับ ราคาดีหน่อยนะครับ โอเคผมถอดออกก่อน เซต skill แป๊บนะครับเพื่อนๆก็เซตเหมือนเดิมเลยนะครับทุกครั้งนะครับที่ผมไปฟาร์มนะครับผมจะเซตเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ เพื่อเป็นการลด SP ไปในตัวด้วยนะครับ โอเค สัตว์เลี้ยงผมก็เอาเป็นวิ่งไวแล้วกันนะครับ ก็วิ่งไวเหมือนเดิมนะครับ197โอเคนะก็น่าจะโอเคอยู่ โอเค เลือดมันเท่าไหร่เนี่ย ผมดูก่อนนะครับเลือดมันน่าจะแสนบวกนะครับ ไม่เยอะครับไม่เยอะ เลือดน้อยนะครับ เห็นไหมครับเลือด160,000เองนะครับน้อยกว่าม้าไฟอีกนะครับ ผมจะเก็บตังค์ไว้ก่อน โอเค เก็บตังค์ไว้แล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่าผมจะได้เงินเท่าไหร่ดูเงินตกครับโอ้โห เยอะจัดนะครับ ขยะผมมี100ขยะผมมีเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ยฝนเริ่มจะตกแล้วครับเพื่อนๆอาจจะเสียงดังนิดหน่อยนะครับ ตอนผมมาขยะมี100ใช่ไหมครับ150 160ประมาณนั้นนะครับตอนผมมา ขยะมี160แล้วค่อยไปลบออกนะครับ แล้วค่อยไปลบออก160นะ ฟาร์มตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ มันจะได้เยอะสักแค่ไหนนะครับมันจะสู้ม้าไฟได้ไหม เลเวลห่างกันแค่เลเวลเดียวเองนะครับ แต่ตรงเนี้ยค่อนข้างเยอะนะ ถ้าคนไม่มาแจม <laughs> ตรงเนี้ยขยะมันขายออกนะครับเพื่อนๆแต่ม้าไฟมันขยะมันขายไม่ออกครับไม่รู้ว่า มันจะลองมาคำนวณกันนะครับว่ามันจะได้เยอะแค่ไหนนะครับ เนาะโอเคครับไปดูครึ่งหลังกันนะครับว่าผมจะได้เท่าไหร่นะครับมันจะคุ้มไหมนะครับไป โอเคครับเพื่อนๆก็มาอยู่ในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ stamina ผมก็200บวกแล้วนะครับก็ติดเหลืองแล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่าผมได้เงินเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมก็ฟาร์มจนยาหมดเลยนะ ได้เงิน 2M นะครับเพื่อนๆ 2M เลยนะ ขยะเนี่ยผมจะไปให้พ่อค้าขายแล้วกันนะครับ มาดูกันนะครับว่ามันคุ้มไหมตรงนี้หรือว่าเราจะหนีไป ม้าไฟกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาพ่อค้าขายแล้วกันนะครับ ไม่ได้มันต้องลงก่อนนะครับ ผมจะเอาพ่อค้าขาย ได้ 2M4 2M4 ขายถังสีอีกนะครับ ขายถังสีไป 2M4 เหมือนเดิมนะครับมาดูขยะกันนะครับว่า ขายไปมันจะได้เท่าไหร่นะครับ ขยะ ผมอยู่ไหนเนี่ย ขยะอีก 300,000 นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคนะครับ ก็พอใช้ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าอยากให้ดีผมว่าน่าจะมาไฟนะครับดีกว่านะครับ แต่ถ้าใครอยาก ได้ขยะเอามาไว้คราฟของอย่างเงี้ยขี้เกียจซื้อนะครับไม่อยากซื้อนะ ก็มาตรงนี้ก็ได้นะครับเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ สำหรับใครที่ อยากไปฟาร์มตรงนั้นนะครับเนาะโอเคนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะจบไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็น่าจะไปดูไฮไลท์ตอนจบนะครับผมจะเดินไปตั้งแต่เมืองพรไปจนถึงจุดฟาร์มเลยนะครับ เนาะ โอเคครับไปดูกันเลยครับคลิปนี้ผมก็ต้องลาไปด้วยไฮไลท์ตอนจบนะครับโอเคครับสวัสดีครับ